สวัสดีทุกคนครับ พบกับผม Baka Heichou อีกครั้งนะครับ คลิปนี้เรามาอยู่ในการ์ตูนเรื่อง Chainsaw Man ฉบับมังงะในตอนที่ 154 กันนะครับ จากเหตุการณ์ตอนที่แล้วหลังจากเดนจิกำจัดปีศาจลูกผสมที่มาจากลัทธิเชนซอว์แมนลงได้ แต่ว่าเดนจิที่กลายร่างเป็นเชนซอว์แมนทำให้เหล่าประชาชนเข้าใจผิดว่าเดนจิคือเชนซอว์แมนตัวปลอม เป็นผู้นำลัทธิเชนซอว์แมนที่ได้ก่อวีรกรรมในการเปลี่ยนผู้คนให้กลายเป็นปีศาจเชนซอว์ เดนจิจึงถูกประชาชนเข้ารุมประชาทัณฑ์แบบไม่ทันตั้งตัว แต่ก็ยังดีที่มีนายุตะที่ใช้พลังควบคุมของเธอกำลังช่วยเดนจิให้หนีไปได้ จะเป็นอย่างไรกันต่อไป เชิญติดตามชมกันคลิปนี้กันได้เลยนะครับ เริ่มแรกของตอนนี้นะครับ ต่อจากตอนที่แล้ว คุณป้าที่ถูกนายุตะควบคุมยังคงอัดผู้คนต่อไป และยังมีอีก 2-3 คนที่ถูกนายุตะควบคุมเพิ่มเข้าไปร่วมแจมวงด้วย ท่ามกลางความมึนงงของเหล่าประชาชนที่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทางด้านนายุตะได้หันไปขอความช่วยเหลือจากฟูมิโกะคนจากทางการ ที่เป็นแฟนคลับตัวยงของเชนซอว์แมนให้เธอร่วมด้วยช่วยอีกแรง แต่ก็ต้องถูกปฏิเสธไปโดยฟูมิโกะได้อธิบายว่าเธอเป็นคนของทางการ หน้าที่การงานของเธอมาเป็นอันดับหนึ่ง ส่วนการเป็นแฟนคลับของเชนซอว์แมนนั้นเป็นเรื่องรอง การที่เธอจะเสี่ยงชีวิตตัวเองเพื่อปกป้องเชนซอว์แมนนั้นเป็นการอยู่นอกเหนือการงานของเธอ และยังบอกนายุตะอีกว่าถ้าหากหัวใจของเชนซอว์แมนถูกทำร้ายแล้วก็จะเกิดปัญหาใหญ่เอาได้นะ เธอจึงส่งกำลังใจให้นายุตะปกป้องเดนจิด้วยตัวเอง นายุตะจึงขอร้องกับเธอด้วยท่าทีที่น่าสงสารและบอกว่าให้ช่วยพวกเธอด้วย ครอบครัวของเธอถูกไฟคลอกเสียชีวิตกันหมด นี่เธอไม่รู้สึกแย่บ้างหรอ แต่ฟูมิโกะก็ได้ถามกลับว่า พวกนั้นไม่ได้เป็นแค่สัตว์เลี้ยงของเธอหรอ และฟูมิโกะก็ได้เดินหายจากไป นายุตะจึงทำได้แค่บ่นกับตัวเอง กลับมาที่กลุ่มผู้คนท่ามกลางความชุลมุนของพวกเขา ทุกคนได้แต่คาดเดาว่าเป็นฝีมือของปีศาจที่อยู่บริเวณใกล้ๆ และพยายามที่จะเรียกตำรวจมา แต่ก็ได้มีชายหนุ่มคนหนึ่งค่อยๆคลานมาที่ด้านหลังและชี้ไปที่นายุตะ พร้อมกับบอกคนอื่นๆว่า เธอคือปีศาจที่ทำให้เขาอยู่ในสภาพแบบนั้น ตอนแรกผู้คนก็ยังงงๆกันอยู่ เพราะเห็นนายุตะเป็นแค่เด็กเท่านั้น แต่สติของคุณป้าที่ถูกนายุตะควบคุมในตอนแรกกลับมาเป็นปกติ และเธอก็ได้หันไปบอกกับคนอื่นๆว่า เด็กผู้หญิงคนนี้เรียกเชนซอว์แมนว่าเป็นครอบครัว ทำให้เหล่าประชาชนตอนนี้เกิดความวุ่นวายมากขึ้นไปอีก แต่ก็ยังมีพวกเขาบางส่วนที่ยังเห็นนายุตะเป็นเพียงแค่เด็กคนหนึ่งเท่านั้น แล้วก็มีไอ้หนุ่มคนหนึ่งนะครับ พยายามจะอธิบายกับคนอื่นว่า เขาได้ยินมาว่าเด็กในลัทธิเชนซอว์แมนจะมีใบเลื่อยออกมาจากหัว และฆ่าพ่อแม่ของเธออย่างบ้าคลั่ง แต่ว่านะครับนายูตะก็ได้ใช้พลังควบคุมในการควบคุมไอ้หนุ่มที่กำลังพูดคนนั้น วิ่งไปหยิบเดนจิและพาเขาหนีไป และนายูตะก็ได้พูดกับเดนจิผ่านร่างของไอ้หนุ่มคนนั้นว่า นี่นายคิดว่าไม่ต้องการฉันงั้นหรอ ผิดมหันต์เลยแหละ แล้วเดนจิก็สามารถหนีไปได้นะครับ ตัดกลับมาที่ฝั่งของนายูตะ ตอนนี้เธอเหลือตัวคนเดียว พร้อมกับถูกล้อมด้วยฝูงชน แต่ว่านั่นก็หมายความว่าจะไม่มีใครมาว่าเธอในการฆ่าฝูงชนเหล่านี้ และนายูตะก็ได้ควบคุมชายที่อยู่หน้าสุด หันกลับไปแทงคนที่อยู่ด้านหลัง นายูตะในตอนแรกคิดว่าถ้าหากเธอได้ต่อสู้มันจะทำให้เธอรู้สึกฟินขึ้น แต่เธอรู้สึกสนุกกับการเล่นวิดีโอเกมมากกว่าการฆ่าคน เธอจึงเข้าใจว่าตัวเธอไม่สามารถที่จะเป็นเหมือนเชนซอว์แมนได้ แต่ด้วยจำนวนที่เยอะเกินไป หุ่นเชิดตัวนั้นจึงไม่สามารถจัดการได้ทั้งหมดอยู่ดี แล้วก็ถูกกำจัดซะเองนะครับ และหอกที่กำลังทิ่มแทงอยู่ได้ผ่านมาถึงตัวนายูตะ แต่เธอก็หลบทันและเตะกระโปกสวนกลับไป แล้วนายูตะก็บอกให้ทุกคนหยุด เธอเป็นแค่เด็กตัวเล็กๆเอง แต่ชายที่ล้มลุกคลุกคลานมาชี้ตัวนายูตะเป็นคนแรก ได้หยิบปืนออกมาและหันปากกระบอกปืนจ่อไปที่นายูตะก่อนจะจบตอนนี้ลงไปนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ในตอนนี้ท่ามกลางความวุ่นวายของเหล่าประชาชนที่กำลังเข้ามารุมประชาทัณฑ์ใส่เชนซอว์แมน นายูตะก็สามารถพาเดนจิหนีออกไปได้ แต่กลับกันกลายเป็นเธอไปซะเองที่ถูกฝูงชนล้อมเอาไว้อยู่ ตอนนี้เดนจิก็คงรู้แล้วว่านายูตะนั้นสำคัญต่อเขามากแค่ไหน ในตอนหน้านะครับ อาจจะได้เห็นนายูตะปลดล็อกพลังของเขาในการเอาตัวรอด และคงสามารถควบคุมผู้คนได้มากกว่าเดิม ส่วนเดนจิในความคิดของผม ถ้าหากเขาฟื้นฟูร่างกายเสร็จแล้ว คงไม่ยอมหนีไปเฉยๆแน่ แน่นอนว่าเดนจิน่าจะกลับมาช่วยนายูตะอยู่แล้ว และการกระทำของนายูตะคงจะทำให้เดนจิประทับใจขึ้นมากไปอีก หลังจากนี้จะเป็นอย่างไรก็ต้องรอติดตามชมกันในตอนหน้าเลยนะครับ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างสำหรับในตอนนี้ สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลย และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเรากันให้ด้วยนะครับ